โอ้ยพี่น้องขาเสร็จจากแล้วให้แล้วนะ เก็บได้เครื่องหนึงกับพี่น้องขาพูนเก็บเข่ากอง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 ร่วมๆกัน พี่น้องขานี่ โอ้ยเมื่อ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 ยหลายเด้อพี่น้องเด้อ บาทที่นี่ ก็สิมาพักพี่น้องหาหมองพัก มาเถียงหน้าหาบันได <laughs> หามนหาบันไดขึ้นก็บ่มีมาเมื่อยๆโอ้ยเถียงหน้าเถียงนี่คือสิแพงคักเนาะบ่ย้านคนมานั่งพี่น้องขึ้นจังไดบาทที่นี่พี่น้องขานี่ เออ พิศาจก็เมื่อยแห้งหมดก็สลบแล้วพี่น้องขาสีไหนตาย <laughs> เหย้าหลายมือเลยพี่น้องเอ้ย7-8 มือต่อกันแล้ว ค่ะ ของเจ้เปิ้ลสายฮาแล้วมาต่อของพิชาติบาดนี้เจ้าของเลยสิขึ้นไปนอนคือกันบาดนี้เมื่อยพี่น้องเอ้ย บาดนี้หาทางสิขึ้นมึงเนี่ยหาบันไดก็บ่มีพี่น้องค่ะเพิ่งเห็นเถียงหน้าแรกนี่แต่บ่มีบันไดขึ้น เออ เอา เจ้เปิ้ลสายฮาก็สิปีนขึ้นพี่น้องมา มาลุ้นซอยกัน เย้ มาทางพี่ มาเบิ่งวิธีขึ้นพี่น้อง สิขึ้นจังไดบันไดบ่มีพี่น้องค่ะ เย้ พี่น้องขึ้นได้แล้ว โอ้ยเถียงหน้านี่ต้องทำใจเด้อพี่น้องเด้อค่ะบ่แม่นได้ขึ้นได้ธรรมดาเด้ เพิ่นย้านคนมานั่งบ่ <laughs> ลมเย็นดีดีค่ะพี่น้องค่ะ เย้ ขึ้นมาแล้วก็สิเต้นให้เบิ่งค่ะพี่น้องเต้นก่อน พี่น้องพยศาสตร์หายข่อยข่อยสิม่วนแน่ก็ได้
หักเด้อ
สวยไหมคะ
หักดี
สวยไหมคะ เป็นภาพกายกรรมอีเออีเอ
มันก็ห่าง
อีเอ อีเอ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  น้องคะ จืดจืดจืด
โอ้
อย่างพยศาสตร์ เพิ่นกำลังตีนขี้อยู่เงียบสักคน นี่ไปกอดกันจ้ะ หาหม่องเต้นนะพี่น้องค่ะ
อันนี้เปิ้น มาเอา
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม
ซื้อ
พี่น้องค่ะ อันนี้ ที่เป็นสายจากเสน่ห์เต้นแฮงก็บ่ได้ ย่านไอ้สาดตื่น นี่ค่ะ หลับปานตายแล้วพี่น้อง แอกแงกแล้วค่ะ โอ้ย เมื่อย เมื่อย เมื่อยพี่น้องเอ้ย เอาจักบาทซะก่อนเด้อบาทนี่ สินอนเว้นแข่งกัน <laughs> ตายแล้วพ่อใหญ่สาด ตายยังเขียด โอ้ย ฮ้อนเด้อพี่น้องค่ะ นี่เบิ่งแดดเอานี่ แดดปานใดพี่น้องนี่ โอ้ย นั่งซะเมื่อยจะข้าวก่อน หาหม่องนอน จะสินอนหม่องใดพี่น้อง มาบาดทีนี้ เอ้า พ่อใหญ่สาดก็นอนเป่าปากจังซั่นพี่น้อง บ่แม่นไก่แล้วบ่ <laughs> เอ้ย ไอ้สาดค่อย สลบ สลบแล้วพี่น้องคะนี่ พี่เปิ้ลสายฮาก็เมื่อย ตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ก็บาดเพิ่นตื่นก็เบาเสียงบ่เด้อ พอเพิ่นนอนก็เริ่มเสียงดังขึ้นอีกค่ะ พี่น้องคะ <laughs> ก็ฝากช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ อีกช่องหนึ่งก็เจ้เปิ้ลสายฮาว้าวว้าวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามนะพี่น้องเด้อ ให้ได้ชั่วโมงคนชมหลายๆนะพี่น้องค่ะ คอยเบิ่งคลิปให้จบเลยเด้อ สงสารอีหล่าเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย ลมเย็น ลมเย็นพี่น้อง บรรยากาศ เป็นจังไดคะพี่น้องคะ หลับแซ่บปานหยัง เอาอันนั้นไปเล่นขี้ตมพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ลูกชายก็ไปหาเล่นขี้ตมพี่น้อง จอบเบิ่งซะก่อนเล่นอีหยัง เอา จะได้ไปหายางยำขี้ตมซะพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องค่ะ ก็สิคือเฮาตอนน้อยๆ นะพี่น้องเนาะ ย่างเล่นขี้ตอกขี้ตมไป บ่ย้านสกปรกนะพี่น้องเนาะ บ่ฮ้ายเด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไปโลด นี่ ใส่เสื้อกกอกพร้อมเด้เพิ่น ซื้อเสื้อมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ ได้ใส่เสื้อกกอก โอ้ ตัวนี้เป็นอันเสื้อนี่ ตัวนี้ เสื้อพี่น้อยเพิ่นเอาให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ขอให้ร่ำรวยๆ ขายของดีๆ นะคะ คุณแม่น้อย เอ้า พี่น้องเป็นไดค่ะ บันไดนี่บ่มีพี่น้อง ใส่ความสามารถขึ้นล้วนๆ เลยค่ะ มาเถียงนาเถียงนี่ ต้องกระโดดขึ้นเอาเองเด้อพี่น้อง อันนั้นก็โดนการรบกวน สิพักผ่อนแหน่ก็มีแต่ผู้มากวนค่ะพี่น้อง เอา จังได๋ก็หาย จังได๋ก็สิหาย หายซะเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เย็นเย็นสบายมากเลย โอ้ย เย็นเย็น โอ้ย พี่น้องค่ะ เย็นสบาย สู้ๆ แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศ โอ้ย ก็อยู่เมืองไทย อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย เฮ็ดงานก็สู้ๆ เนาะ ปีใหม่นี่สิดีใจหลายเนาะ ได้กลับมาพ้อพี่พ้อน้องเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกๆ คนเด้อค่ะเด้อ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ เงินทองมากมายทุกๆ คนค่ะ สาธุ สาธุ